สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็มีเจ้ารถดีๆนะครับ เข้ามาใหม่นะครับเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับผมก็เพิ่งไปเอามาจาก ที่เมืองขอนแก่นเมื่อวานนี้เองนะครับ ก็กลับก็ค่อนข้างที่จะดึก รถนะครับ ตัวนี้เลยเป็นเจ็ดที่นั่งนะครับ เป็นรถยอดฮิตนะครับ เป็นรถ อ่าครอบครัว ที่ตอบโจทย์ เป็นหนึ่งแบรนด์ที่ตอบโจทย์นะครับ ในการใช้งานนะครับ ในเรื่องความแรง ความอึดความทนนะครับ แล้วก็เรื่องสมรรถนะช่วงล่าง เรื่องเครื่องยนต์ ต้องยกให้ตัวนี้เลยครับ Mitsubishi Pajero Sport นะครับ ตัวนี้เป็นปี ศูนย์เก้า นะครับ สองพันเก้า นะครับ แต่ว่าจดทะเบียนเป็น สองพันสิบ นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง สองพันห้า นะครับ อ่ะ ตัวนี้เลย เป็น เป็นเครื่อง สองพันห้า นะครับ ตัวนี้ยังไม่เป็น minor change นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าตัว อ่า ตัวเนี้ยเป็น minor change เนี่ย มันจะมี แอร์ราว แอร์ข้างบนแล้วนะครับผม อ่า เมื่อวานนี้นี่เลยครับ คนขับ เป็นไงบ้างครับพี่แมน
สวัสดีครับ ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีนะครับ ในส่วนของที่คนจะใช้รถครอบครัว อัตราเร่งการกินน้ำมัน คือระยะทาง สองร้อย กิโลเนี่ย จากขอนแก่นถึงหล่มสักเนี่ยประมาณ สองร้อย กิโล เติมน้ำมันมา ห้าร้อย บาทเนาะ เติมดีเซล บี สิบ นะครับ อัตราการกินเฉลี่ยอยู่ประมาณ เฉลี่ยแล้วประมาณกิโลละ สอง บาทนะครับ ก็ถือว่าประหยัดพอสมควรนะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์มันจะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ ตัวนี้จะเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้านะครับ
เครื่องยนต์ อ่า เครื่องยนต์ร้อยสี่สิบแรง
เครื่องยนต์สองจุดห้า นะครับ
ครับ
สองจุดห้า ถือว่าประหยัดพอสมควร ตอบโจทย์ มีแต่คนถามว่าทำไมถึงใช้ปาเจโร่ ทำไมปาเจโร่กินน้ำมัน แต่บอกว่าไม่กินครับ ตัวนี้คือสามารถประหยัดได้พอสมควร ผมว่ากินพอๆกับรถเก๋งนะครับ กินพอๆกับรถเก๋งเครื่อง หนึ่งจุดห้า ประมาณนั้นครับผม
จริงๆแล้วอ่ะ อ่า เรื่อง เรื่องการขายมิตซูเนี่ย ผมเคยขายมาก่อน ผมเคยเป็นเซลล์ที่มิตซูมาก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ยังไม่เป็น minor change นะครับ เพราะว่าตัว minor change เนี่ย ผมอยู่ในระหว่างตอนนั้นก็คือประมาณปี สิบสอง สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม ระหว่างนั้นเลยนะครับ ตัวนั้นจะเป็น อ่า เครื่อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงแล้ว แล้วก็เป็นแอร์ข้างบนแล้ว ก่อนจะเป็น minor change ที่ผมขายอยู่นะครับ ก็ตัวนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ใช้งานดี ถือว่าตอบโจทย์ได้พอสมควรนะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์ดีมาก แล้วก็มันก็ไม่ได้กินน้ำมันอย่างที่คิดนะครับ ตัวนี้รถสวยมากนะครับ เป็นรถบ้าน
เราจะมาดูนะครับว่ารถ
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูรถกันเลย
การดูรถนะครับ วิธีการดูรถมือสองเบื้องต้น
ได้ข่าวว่าคันนี้มาปุ๊บติดจองปั๊บ ติดจองขายแล้วด้วยนะครับ ตัวนี้เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้านะครับ ยังไม่ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงนะครับ ถ้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงเนี่ยจะเป็นตัว minor change นะครับผม อ่ะ ตัวนี้เป็นรถเดิมมาก รถ รถบ้านนะครับ น็อตฝาโครง
นี่ครับดูฝากระโปรงครับ ไม่เคยแกะนะฮะ ดูยังไงฝากระโปรงนะครับ ไม่เคยแกะนะครับนี่ดูหัวน็อตนะครับ ไม่มี ไม่มีการขันมาก่อนนะครับ แล้วก็ดูตะเข็บฝากระโปรง ไล่ดูตะเข็บฝากระโปรงครับ อันนี้คือจะเป็นตะเข็บโรงงานรอยอาร์คเดิมนะครับ ที่โรงงานเขาทำมาตั้งแต่แรกนะครับ แต่ถ้ารถที่โดนมาเนี่ยคือตะเข็บเนี่ยจะไม่เหลือละ ถ้าทำยังไงก็ทำไม่เนียนนะครับ แล้วก็รอยอาร์คต่างๆนะครับคานหน้ารอยอาร์คจุดนะครับ รอยอาร์คโรงงานยังอยู่ครบนะครับ ไม่มีหายนะครับ นี่คือรอยอาร์คโรงงานของ มิตซูนะครับ จะเป็นอย่างนี้เนาะ เป็นคานเดิมจากโรงงาน แล้วก็ไม่มีรอยถอดน็อตข้างหน้าไม่มีเนาะ คานเดิมสวยมากครับคันนี้
มาเดี๋ยวดูเสา A กันก่อนนะครับ ส่วนในในตัวของเสา A เราจะดูยังไงว่ารถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับ เราก็สามารถดึง ดึงยางออกมาได้เลยนะครับ โทษนะครับ อ่ะรอยอาร์ครอยอาร์คก็ยังครบอยู่นะครับ ตัวนี้จะเป็นการเชื่อมอาร์กอนนะครับ เป็นการอ่าเชื่อมโดยการที่ละลายเหล็กติดกันนะครับ ไม่ใช่แบบใช้ลวดเชื่อมเหมือนบ้านเรานะครับ ผมตัวนี้จะเป็นเชื่อมอาร์กอนจากโรงงานนะครับ ตัวนี้ไม่เคยไม่เคยอุบัติเหตุ แต่ถ้าส่วนที่รถเคยอุบัติเหตุเนี่ยรอยเชื่อม รอยอาร์คตรงนี้จะหายไป เพราะว่าต้องการอ่าช่างเขาจะเจียเชื่อมเสร็จปุ๊บเจียโป๊สีอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะส่วนภายในเสา A เสา B ผมเช็คมาแล้วนะครับ ผมการันตีนะครับ เต็นท์ผมนะครับ เต็นท์ผมจะ ดูแลรถเป็นพิเศษ แล้วก็คัดเลือกรถเป็นพิเศษนะครับ
อันนี้จะเป็นเบาะหนังนะครับ ในส่วนของภายในก็จะมีตัว
อ่ะ
cruise control นะครับ ปรับอ่า cruise ล็อกความเร็วนะครับ ล็อกความเร็วได้นะครับ ตัวนี้จะเป็น cruise control นะครับ มีแอร์แบ็กทั้งหมดกี่ลูกนะตัวนี้เซล
ตัวนี้อ่า
หนึ่งสอง
ยังมีแค่ตัวข้างหน้าสองลูกครับ
สอง
ส่วนตัว minor change เนี่ยก็สองลูกเหมือนกัน แต่ว่าจะมีในส่วนของ multifunction ที่พวงมาลัยสามารถปรับเครื่องเสียงได้ แต่นี่คือมันมีแค่
อ่าครับ
cruise control เท่านั้นนะครับ
อ่า อันนี้จะเป็นเบาะหนังแท้นะครับ จากโรงงานนะครับ ในส่วนของเบาะหนังแท้นี่ก็จะดูได้ง่ายๆนะครับ หนังมันจะนิ่มกว่า อ่าหนังเทียมนะครับ
อ่า เวลากดเข้าไปมันจะมีรอยย่น นี่คือหนังแท้ แต่ถ้าหนังเทียมอ่ะกดเข้าไปจะไม่มีรอยย่น นะครับ ตัวนี้หนังแท้นะครับ ส่วนมากอ่ะเบาะรถโรงงานนะ หนังแท้เนี่ยจะมีแค่หน้าสัมผัส หน้าสัมผัสเท่านั้น แต่ว่าด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นหนังเทียม เป็น เป็น เป็นคล้ายๆว่า อ่า เป็นดีไซน์ของเขาอยู่แล้วตั้งแต่โรงงานนะครับผม เป็นดีไซน์ของเขาอยู่แล้ว ส่วนภายในด้านหลัง อ่า เดี๋ยวกล้องก็มาดูที่ด้านหลังครับ เดี๋ยวถ่ายเพดานให้ลูกค้าดูนะครับ ตัวนี้ยังไม่มีแอร์ราวนะครับ จะแอร์ด้านข้าง แอร์จะอยู่ด้านข้างนะครับ แอร์เพดานยังไม่มีนะครับ แอร์จะอยู่ในส่วนของด้านข้างฝั่งขวา ของคนนั่ง นะครับ เดี๋ยวกล้องให้ดูช่องแอร์นะครับ ช่องแอร์จะมีแค่นี้นะครับ ช่องแอร์มีแค่นี้เลย แต่ภายในบอกเลยสวยมาก คันนี้บอกเลยเป็นรถรถบ้านแท้ๆนะครับ ที่ผมไปจับมา ไปซื้อมาพูดง่ายๆ ก็เลยมานำเสนอให้เพื่อนๆชาว YouTube อ่าได้ดูกันนะครับ แล้วก็เป็นความรู้บ้าง ในส่วนหนึ่งนะครับผม บอกเลยว่าผมเนี่ยจะคัดรถมาเป็นพิเศษ เพราะว่าผมจะมีการันตีเรื่องอุบัติเหตุ เรื่องตัดต่อเรื่องจมน้ำนะครับ ตรงนี้ผมจะผมจะการันตีนะครับ เต็นท์ผมไม่มีแน่นอนนะครับ เรื่องเรื่องอุบัติเหตุเรื่องการตัดต่อเรื่องจมน้ำเนี่ยไม่มีแน่นอน ไม่งั้นก็ทำสัญญากันไว้นะครับผมถ้าเกิดว่ารถลูกค้าซื้อไปแล้ว ช่างบอกว่ามีคนบอกว่าเออรถคันนี้เคยตัดต่อมานะ เคยอุบัติเหตุมานะ เคยจมน้ำมานะ ผมการันตีคืนเงินล้านเปอร์เซ็นต์ครับ ปิดบัญชีให้แล้วคืนค่าตกใจให้หนึ่งแสนบาทให้ลูกค้าทันทีครับผม ส่วนด้านท้ายเดี๋ยวพาไปดูด้านท้ายเดี๋ยวพี่แมนพาไปดูด้านท้ายนะครับ
เบาะทั้งหมด สามแถวนะครับ ก็จะมีแถว แถวหลังที่พับได้เก็บของ
ตัวนี้จะมีของอยู่ข้างในนะครับ ไม่เป็นไรมาพับแค่นี้ให้ดูกันก่อน ไม่เป็นไรมีของข้างในก็
ได้ครับผม
ตัวนี้จะเป็นเจ็ดที่นั่งนะครับ เจ็ดที่นั่งเป็นรถครอบครัวที่พร้อมใช้งาน
อันนี้เครื่องมือยางอะไหล่อยู่ครบนะครับ โอเค ที่ชาร์จแบต ยู เอส บี ข้างหลังมีนะครับ ฝากระโปรงท้ายเดิมครับไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยแกะนะครับ ดูจากตรงไหนดูจากน็อตกับตะเข็บนะครับแล้วก็รอยอาร์คต่างๆอ่าเนี่ยครับจะมีรอยอาร์คฝากระโปรงท้ายอยู่นะครับ
รอยอาร์ค อ่ะรอยอาร์คต่างๆ
โอเค
คันนี้นะครับก็เป็นเจ็ดที่นั่งอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่ตอบโจทย์ในรถอ่าแต่มันก็ยังไม่ใช่รถตลาดเท่าเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถามว่าตอบโจทย์ไหมตอบโจทย์มากพอสมควร
ในเรื่องราคา
อ่า
นะครับในเรื่องราคาที่สามารถจับต้องได้
อ่าแล้วก็คุณภาพช่วงล่างสมรรถนะในการเข้าโค้งในการขับขี่เนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์ไม่แพ้รถตลาด
โย ใช่ เมื่อเทียบกับรถราคาล้านกว่าเนี่ยผมว่ารถในเกณฑ์ประมาณ
ประมาณ
สามสี่ แสนเนี่ยผมว่าตัวนี้น่าใช้สุดเพราะว่าราคาไม่สูงนะครับแล้วก็เหมาะสำหรับครอบครัวที่แบบว่าจะเดินทางไกลหรือว่าครอบครัวขนกันไปเยอะๆ
อ่าใช่ครับ
เนาะ
ตัวนี้ก็ถือว่าออปชันเขาก็ปล่อยมา ก็ดีดีกว่ารถรุ่นอื่นๆพอสมควรนะครับ เพราะว่าตัวนี้ก็จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับผม ส่วนเรื่องอ่าเงื่อนไขในการซื้อขายนะครับคันนี้คันนี้ลูกค้าก็วางเงินจัดไฟแนนซ์นะครับ ก็ถามว่าจัดง่ายไหมจัดง่ายครับ อยู่ที่เครดิตลูกค้าเลยนะครับผมในส่วนของเงินดาวน์เนี่ยที่ผมแจ้งไปเนี่ยสมมุติว่าผมตั้งดาวไว้ อาจจะฟรีดาวน์ ฟรีดาวน์แต่ว่ามันก็อยู่ที่เครดิตลูกค้าร่วมด้วยนะครับผม คือถ้าเกิดว่าลูกค้าเครดิตไม่ดีเครดิตเคยค้างผ่อนชำระ หรือว่าผ่อนดีผ่อนตรงอย่างเงี้ยครับผ่อนตรงทุกงวดเคยปิดบัญชี อันนี้คือเป็นลูกค้าที่เกรดพรีเมียมก็สามารถฟรีดาวน์ได้เลย นะครับผมใครที่แบบขึ้นป้ายว่าฟรีดาวน์ฟรีดาวน์ฟรีดาวน์ลูกค้าต้องรู้เงื่อนไข ในตรงนี้ด้วยนะครับผมฟรีดาวน์ได้ครับแต่ต้องอ่าอยู่ที่เครดิตลูกค้าร่วมด้วยส่วนหนึ่งนะครับผม ครับ ส่วนรายละเอียดรถคันนี้นะครับคันนี้รอบนี้เต็นท์ผมนะครับก็จะมีอ่า เจ็ดที่นั่ง มาสองคันแล้วเนาะพี่แมนคันที่แล้วก็จบสดไปแล้วเป็นมิวเซเว่นนะครับก็ไม่ได้ถ่ายให้ได้ดูกันแต่คันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ที่เข้ามาใหม่แล้วก็ลูกค้าก็พร้อมที่จะจบ
ใช่ก็จะมีมิวเซเว่น ครับ
แล้วด้วย
ใช่
นะครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ได้พาดูรถคร่าวๆแล้วภายในภายนอกนะครับรถที่ผมเข้ามาใหม่นะครับแล้วก็ลูกค้าพร้อมที่จะจบแล้วนะครับยังไงผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับหนึ่งหกแปด Channel นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้มีรถสวยๆมาให้เพื่อนๆได้ดูต่อนะครับผมเต็นท์ด้วยนะครับผมเต็นท์เตชินยนต์นะครับอยู่สี่แยกอ่าถัดจากสี่แยกพ่อขุน
ทางขึ้นเขาค้อนะครับ
อ่าทางขึ้นเขาค้อนะครับผมจังหวัดเพชรบูรณ์อ่า
ติดกับปั๊มเอสโซ ครับผม
ติดกับปั๊มเอสโซหล่มสักนะครับผมถ้าใครมานะครับหรือว่าสนใจรถรุ่นไหนนะครับเดี๋ยวผมขึ้น
เข้ามาดูได้ครับผม
อ่าเดี๋ยวผมผมจะขึ้นลิงก์เบอร์โทรไว้ข้างล่างนะครับผมอ่าศูนย์แปด
หนึ่ง
อ่า
ศูนย์สี่ศูนย์ห้าสี่เก้าเจ็ดครับผมโอเคครับวันนี้ก็กราบลาชาว YouTube และขอบคุณ ผู้ติดตามและผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ